แล้วหมาตัวไหนกัดคุณรู้ได้ไงฮะวันนั้นอะ
เขานอนละเมอไมเคิลไมเคิลต้องมีอยู่ตัวชื่อไมเคิลหรือ
ไม่ขึ้นตายแล้ว
ไอ้ไมเคิลนี่หลายตัวที่เป็นคดีกันอยู่นี่แหละ
นพดล
ไอ้นพดลยังอยู่
พอคุณรู้ว่าเป็นหมานพดลคุณทำยังไงฮะพอรู้
ผมก็ด้วยความโมโหไงลูกใครใครก็รัก
ครับ
ผมก็ซื้อยาเบื่อเลยฮะ
เอากั
ยาบ้า
หมาเลย
ไม่ใช่ยาบ้า
ยาเบื่อยาเบื่อ
ยาเบื่อไม่เบื่อไม่เอา
ไม่ใช่เอายาไปเบื่อหมา
ยาเบื่อไม่เกี่ยว
เดี๋ยวจะคนละตามมาใจเย็น
เนี่ยจากพี่เขาพี่เกี่ยว
ครับได้ครับได้ครับเชิญเชิญครับเชิญครับ
หมาเนี้ยหมาไม่ คาเจ็บ
อะไรฮะ
หมาเขาไม่ได้เจ็บ ไม่ได้มีความเจ็บแต่เขานี่เจ็บ
คุณก็เลยเจ็บใจด้วย
ผมเจ็บใจก็เลยซื้อยาเบื่อมา
ครับ
ซื้อยาเบื่อมาแล้วก็ไปซื้อน่องไก่มา
โอ้หมามันชอบกิน
เสร็จปั๊บผมก็เอายาเบื่อยัดใส่น่องยัดใส่น่องยัดใส่น่องแล้วก็โยนไปหันไปอีกทีน้ำลายฟูมปากเลย
หมาเหรอฮะ
ลูกชายผมเขากินน่องไก่
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวตกลงคุณเบื่อหมาแล้วเบื่อลูกนะ
โยนไปไม่ได้ดูเลยผมยัดแล้วก็โยนยัด
ฟังเลย
วันนั้นน่ะที่พ่อโยนไป5น่องไง
น่องไก่ไม่เกี่ยว ข้าวนะ ข้าวเปล่า
ข้าวเปล่าร้อน
ข้าวเปล่า ผีนอนอยู่คนตาย ผีนะผีจริง
นี่เรื่องอะไรเขาเล่าเรื่องอะไร
เอาเรื่องผีอ่ะ
คือตอนเนี้ยสมองลูกผมไปหมดแล้ว
พ่อ แป๊บนึง คนตายอ่ะ
คนตายไปแล้ว
ผีนอนอยู่
เป็นผีนอนอยู่
มีคนนอนตาย
เหมือนกับเขาจะมาเรียกหนูใช่ไหม
แล้วพิษ
พิษบาดไอ้บาดแผลสุนัข
บาดแผลไม่เกี่ยว ไม่ใช่ ผีคนตาย
ผีคนตาย
เอาเลี้ยงข้าวกินนะ
เขามาขอข้าวหนูกิน
ให้ลูกกิน
อ๋ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้เขา
ให้ไหว้เขาไหว้เขาที่
ไหว้เจ้าที่ว่าอย่ามาทำหนูอีก
บ้านเนี้ย
บ้านนี้อยู่ไม่ได้มีผี
ไม่เคยอยู่
เพราะมีผีไงเขาไม่เคยเข้าไปอีกเลยหลังเนี้ย
ผมว่าไม่ได้เป็นเพราะหมากัดหรอกแบบนี้
มันมากัดไม่เกี่ยว
มันปัญญาอ่อนตั้งแต่เกิด
คุณอย่าพูดอย่างนี้
สวัสดีครับ วันนี้ครับมีอะไรดีมาบอกครับสำหรับท่านที่ชื่นชอบกับความสนุกสนานนะครับอย่าลืมนะครับผมเข้ามากดติดตามนะครับช่อง RIGHT Comedy นะครับผมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับกดเข้าไปกดเข้าไปจะได้ไม่พลาดความสนุกสนานครับผม